เฮ้ยเพื่อนนายทำอะไรอ่ะ เออฉันสังเกตการอยู่ ทำไมท่านบริหารแบบนี้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพวกแกไม่ต้องอยู่ดีกว่า ขอโทษได้ไหมล่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้สกิปปี้เลตของเราแพ้แน่ ไม่จริงซะหน่อย ท่านก็จะเสียท่าอยู่ดีแหละ อะไรนะ หยุดเลย ถ้าถ้าถ้าพวกแกบริถ้าแกบริหารไม่ได้ฉันบริหารเอง ถ้าพวกแกไม่มีหัวหน้าพวกแกจะอยู่จะเป็นอย่างนี้ได้ยังไง นี่ดีกว่าพวกเราหนีนี่นี่ดีกว่า ขอบคุณ เฮ้ยมันมีคนแอบมองพวกเรานี่ ซวยแล้ว ลาก่อนเพื่อน ลาก่อน กด F เพื่อแสดงความเคารพ ได้เวลาแล้ว
สงสารคุณพ่อแค่ไหนลูก
สงสารมาก